กีรติกรเที่ยวเลาะเล่น
ครับจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราได้ปล่อย EP 1 นะครับ ได้เก็บผลไม้ชนิดหนึ่งมากินตอนช่วงพักเที่ยงนะครับแล้วก็เลย ถามว่าผลไม้นี้เป็นผลไม้อะไรเอ่ยนะครับก็ ให้ทุกท่านร่วมแสดงความเห็นด้านใต้คลิปที่แล้วนะครับแล้วก็บอกให้บอกด้วยว่าในท้องถิ่นของท่านเรียกผลไม้นั้นชื่อว่าอะไรนะครับสำหรับวันนี้ EP 2 นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับผลไม้นี้กันนะครับผลไม้นี้มีชื่อว่า มะกอกน้ำนะครับมะกอกน้ำนะครับมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นอื่นๆไว้หลายชื่อนะครับเช่นที่ระยองเรียกสมอพิพายนะครับ ส่วนทางภาคกลางจะเรียกสารพีน้ำนะครับสีชังนะครับ อีสานนะครับเรียก มะแซวหมากแซวนะครับหมากแซวนะครับ ทางเขมรสุรินทร์นะครับก็จะเรียกดันเดงนะครับอันนี้ก็เป็น ชื่อนะครับตามท้องถิ่นต่างๆนะครับสำหรับภาคอื่นๆนะครับภาคเหนือภาคใต้นะครับเรียกผลไม้นี้ว่าอะไรนะครับก็ฝากท่านสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ มาดูลักษณะของมะกอกน้ำนะครับมะกอกน้ำนะครับต้นมะกอกน้ำนะครับมีการแพร่กระจายพันธุ์อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเอเชียอาคเนย์นะครับ พบอยู่บริเวณริมน้ำหรือลำห้วยและลำห้วยนะครับ ปัจจุบันนิยมปลูกกันโดยทั่วไปนะครับโดยจัดเป็นพืชยืนต้นชนิดผลัดใบแต่ไม่พร้อมกันนะครับมีความสูงของต้นอยู่ประมาณ 8-15 เมตร กิ่งก้านเป็นพุ่มโปร่ง มีรูอากาศเป็นแนวยาวเปลือกลำต้นค่อนข้างเรียบเป็นสีน้ำตาล มีรอยแตกเป็นร่องเล็กๆตื้นๆนะครับตามความยาวของลำต้นตามกิ่งมีแผล ใบชัดเจน การขยายพันธุ์นะครับ จะขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดและการตอน เจริญเติบโตได้ดีบริเวณที่ชื้นนะครับริมน้ำในประเทศไทยจะพบมากในบริเวณภาคกลางโดยเฉพาะพื้นที่ชุ่มชื้นแล้วก็ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ริมน้ำตามชายฝั่งทะเลตามป่าโกงกางและป่าพรุ ใบของมะกอกน้ำเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงเวียนสลับหนาแน่นที่บริเวณปลายกิ่งมีลักษณะของใบเป็นรูปขอบขนาน รูปไข่กลับ หรือเป็นรูปแกมรูปใบหอก ปลายใบมนหรือแป้น โคนใบสอบ ส่วนขอบใบจะเป็นใบเลื่อย ใบมีขนาดกว้างอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรถึง 5 เซนติเมตร และมีหลังใบเรียบ ผิวใบเป็นผิวมันสีเขียวเข้ม ส่วนใบอ่อนจะเป็นสีเขียวอมเหลือง ก้านใบอ่อนสีออกแดงเข้ม ส่วนก้านใบแก่จะมีสีแดงอมน้ำตาล ความยาวอยู่ที่ 0.5 เซนติเมตรถึงเซนติเมตร ส่วนลักษณะของดอก ดอกของมะกอกน้ำ ดอกของมะกอกน้ำจะออกเป็นช่อนะครับ จะออกเป็นช่อนะครับ ช่อดอกเนี่ยจะออกตามซอกใบ ช่อดอก 1 ช่อก็จะมีอยู่ประมาณ 2-10 นะครับ มีความยาวอยู่ที่ 2-10 เซนติเมตร ส่วนก้านดอกอยู่ที่ประมาณ 2-7 เซนติเมตร ดอกย่อยจะเป็นสีขาวมีลักษณะห้อยลงคล้ายกับระฆัง มีลักษณะประมาณ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 4-8 เซนติเมตร ดอกมีกลีบนะครับ ดอกจะมีกลีบ ดอกอยู่ 5 กลีบ ลักษณะเป็นรูปไข่กลับ มีความกว้างอยู่ที่ 3-4 มิลลิเมตร และความยาวอยู่ที่ 5-8 มิลลิเมตร ปลายกลีบดอกจะเป็นฝอยเล็กๆนะครับ ยาวประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของความยาวกลีบ ส่วนกลีบเลี้ยงนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 5 กลีบเป็นสีเขียว ปลายกลีบแหลม ดอกเป็นดอกแบบสมบูรณ์เพศนะครับ คือจะมีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะครับ โดยจะมีเกสรตัวผู้อยู่ที่ประมาณ 15-25 ก้าน แล้วก็มีเกสรตัวเมียอยู่ที่ 1 ก้าน โดยออกดอกอยู่ช่วงประมาณเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาคม แต่ว่าการออกดอกนะครับ และการติดผลเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภานะครับ ถึงเดือนสิงหาคมของทุกปีนะครับ ซึ่งถ้าออกดอกช่วงนี้ก็จะมีโอกาสติดผลนะครับ ถ้าทำไมติดผลถ้าเรามองไปช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงของหน้าฝนนะครับ นี่คือลักษณะของผลนะครับ ผลของมะกอกน้ำนะครับ จะเป็นผลสดเนี่ยจะเป็นแบบมีเนื้อนะครับ ลักษณะของผลนะครับเป็นกลมรีแล้วก็มีลักษณะเป็นรูปไข่นะครับ ขนาดกว้างอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรถึง 2 เซนติเมตร ความยาว 3-4 เซนติเมตร ปลายเรียวนะครับ ปลายผลจะเรียวแหลมนะครับ ผลจะเรียบนะครับ มีสีเขียว ผลสามารถใช้รับประทานนะครับ โดยผลอ่อนนะจะมีสีเขียวอ่อนนะครับ ผิวของผลจะเกลี้ยงนะครับ เนื้อในอ่อนนุ่ม มีรสเปรี้ยวอมฝาดนะครับ ส่วนผลสุกก็จะมีเป็นสีออกส้มๆ สีออกแดงๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับ หรือฝาดเล็กน้อยนะครับ ภายในก็จะมีเมล็ดเป็นเมล็ดแบบเดี่ยวนะครับ ลักษณะของเมล็ดของมะกอกน้ำจะเป็นรูปกระสวยหรือวงรี ปลายเรียวแหลม ผิวเม็ดขรุขระนะครับ แล้วก็แข็งมากนะครับ เม็ดเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ส่วนก้านผลจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 0.7 เซนติเมตรถึง 1 เซนติเมตรนะครับ นี่คือผลของมะกอกน้ำนะครับ ต่อมามะกอกน้ำครับมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างนะครับ เรามาดูในส่วนของดอกนะครับ ดอกเป็นยาบำรุงในร่างกาย เป็นยาแก้พิษโลหิตนะครับมะกำเดา แก้ริดสีดวงในลำคอ นะครับ คัน มีตัวไตอยู่นะครับ ส่วนผลนะครับมีรสเปรี้ยวอมหวาน นำมาดองกับเกลือรับประทานจะช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้ดี ช่วยทำให้ชุ่มคอ รับประทานแก้เสมหะในลำคอได้ เมื่อนำผลไปดองนะครับ หรือเชื่อมรับประทานก็จะช่วยในเรื่องของการถ่ายได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับเปลือก ของต้นมะกอกน้ำครับเปลือกแห้งมีรสเฝื่อนนะครับนำมาชง กับน้ำรับประทานเป็นยาฟอกเลือดหลังจากคลอดบุตรของสตรีได้เป็นอย่างดี นะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ได้รับข้อมูลดีๆนะครับจากเว็บ เมดไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บเมดไทยเป็นอย่างสูงนะครับก็ นะครับที่ได้รับข้อมูลดีๆ ที่เรานำข้อมูลดีๆ มานำเสนอในคลิปนี้นะครับ หลังจากจบคลิปแล้วนะครับ ท่านสามารถนะครับชมคลิปอื่นๆได้ของเราได้นะครับ ที่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กีรติกรเที่ยวเลาะเล่น